สวัสดีครับ อยู่กับเราร้านวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์นะครับ และผมแอดโอ๊คจากเพจ วรรณิดาเหล็กดัด .com นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ รีวิวผลงานการติดตั้งกันอีกแล้วนะครับ เรามาอยู่กันที่หมู่บ้าน ศุภาลัยเบลล่านะครับ รามอินทรานะฮะ ก็ลักษณะบ้านก็จะเป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ ในส่วนของผลงานของเรานะครับ จะเป็นยังไงนั้นเราก็ ไปรับชมสินค้าพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาได้ทางเพจนะครับ หรือว่าจะติดต่อมาตามที่อยู่ในข้อมูลบนโพสต์ด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ